สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ ขอพลเอกไพบูลย์องคมนตรีตรวจสอบชื่อก่อนเสนอโปรดเกล้าวัชระพบพันตำรวจเอกพัวพันคดียิงวัดพระแก้วได้ขึ้นผู้การจังหวัดกตร.ตั้งตำรวจพันคดีฉาวเรื่องถึงองคมนตรีหลังพบพันตำรวจเอกพัวพันคดียิงวัดพระแก้วได้ขึ้นผู้การจังหวัด จบสักทีนะคะสำหรับการถกกันมามาราธอนค่ะชนิดที่ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องขอตัวออกมาก่อนค่ะเนื่องจากว่าติดภารกิจค่ะปล่อยให้พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับไม้ทำหน้าที่พิจารณาการแต่งตั้งนายพลเล็กระดับรองผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการร่วมกับคณะกรรมการข้าราชการตำรวจไล่เหตุผลความเหมาะสมแต่ละคนบนกระดานที่ผ่านกลั่นกรองก่อนหน้าอย่างละเอียดกินเวลานานเกือบ10 ชั่วโมงค่ะมีมติลงตัวเคาะรายชื่อรวม116 ตำแหน่งแม้ว่าทุกอย่างจะจบลงเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าล่าสุดในวันที่ 13 มกราคม 68 ค่ะทางด้านของนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าตามที่มีกระแสข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีการเสนอชื่อพันตำรวจเอกรายหนึ่งซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการอยู่จังหวัดภาคอีสานมีการเปลี่ยนชื่อและเกี่ยวข้องกับคดียิงวัดพระแก้วในเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองสมัยกลุ่มคนเสื้อแดงนปช.ปิดล้อมกรุงเทพได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภาคอีสานนั้นต้องตรวจสอบข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนว่าเป็นความจริงหรือไม่และผ่านการประชุมกตร.ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวันศุกร์และเสนอโปรดเกล้าในวันนี้จริงหรือไม่ผมจึงขอร้องเรียนไปยังพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีให้ตรวจสอบรายชื่อตำรวจที่เสนอโปรดเกล้าว่ามีรายใดมีประวัติพัวพันการยิงวัดพระแก้วซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นห้องพระของในหลวงและเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติหรือไม่และถ้ามีประวัติพัวพันดังกล่าวสมควรที่จะเสนอขึ้นโปรดเกล้าหรือไม่อันหนึ่งผู้ต้องหารายนี้ถูกจับโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองในขณะนั้นแล้วนำส่งไปขังที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ต่อมานายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษปล่อยตัวไปในสมัยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีชื่อโผล่เป็นผู้บังคับการจังหวัดในการแต่งตั้งตำรวจครั้งนี้ซึ่งทางด้านของทีมข่าว The Critic นะคะก็ทำการสืบค้นจนพบว่าในพลทางฝั่งภาคอีสานที่กล่าวถึงนั้นก็มีความน่าสนใจนั่นก็คือพันตำรวจเอกสุภชัยผุยแก้วคำค่ะเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี 65 พันตำรวจเอกสุภชัยเคยใช้ชื่อว่า พันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัยขณะดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดแต่จะขอเรียกว่าพันตำรวจเอกสุภชัยละกันนะคะซึ่งทางด้านทีมงานก็สืบค้นลงไปลึกอีกหน่อยก็พบว่านายวัชระเนี่ยได้เกาะติดประเด็นนี้โดยตลอดมาตั้งแต่ปี 58 แล้วค่ะในวันที่ 19 มกราคมเนี่ยนายวัชระก็เคยเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อมอบพวงหรีดประชดการซื้อขายตำแหน่งระดับผู้บัญชาการซึ่งครั้งนั้นก็ได้มีการแต่งตั้งพันตำรวจเอกสุภชัยอดีตผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาให้มาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสน.บวรมงคลทั้งที่เมื่อช่วงปี 2554 พันตำรวจเอกสุภชัยเคยถูกนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะคณะกรรมการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสช.แถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์เฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงปี 53 ว่าพันตำรวจเอกสุภชัยเป็นผู้จ้างวานให้10ตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุมอดีตตชด.จำนวนเงิน 500,000 บาทให้ยิงระเบิด M79 ใส่วัดพระแก้วแต่ระเบิดดังกล่าวไปติดที่สายไฟของกระทรวงกลาโหมแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกับอัยการที่ร่วมสอบสวนได้ร่วมกันพิจารณาพยานหลักฐานตามพรบการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 มาตรา 32 แล้วเห็นว่าพยานหลักฐานยังไม่พอแจ้งข้อหาจึงไม่ได้ดำเนินคดีและพนักงานอัยการก็มิได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมในเรื่องดังกล่าวค่ะพอต่อมาในวันที่ 22 มกราคม 58 นายวัชระก็ได้ยื่นหนังสือเพิ่มเติมขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือฟื้นเรื่องในส่วนของพันตำรวจเอกสุภชัยว่าบุคคลดังกล่าวนั้นมีความเกี่ยวข้องจริงซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้รับคำร้องเอาไว้พิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ